ค่ะเพื่อนๆสวัสดีค่ะเพื่อนๆจ๋า ต้นทุเรียนเราก็เตรียมเรียบร้อยแล้วเพื่อนๆ ให้ชม อันนี้อยู่ที่บ้านนะคะเพื่อนๆจ๋า อยู่ที่บ้านเราซื้อมาเรียบร้อย160ต้นค่ะเพื่อนๆบรรยากาศ เก็บต้นทุเรียนมาให้ดูเพื่อนๆจ๋า พร้อมปลูกแล้วค่ะเพื่อนๆให้ชมต้นทุเรียนไปด้วยกันนะคะเพื่อนๆจ๋าขอบคุณที่รับชมนะคะเพื่อนๆฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ แล้วก็เราจะได้ตามไป ดูตอนที่เราปลูกด้วยเนาะเพื่อนๆเนาะ ของเราตอนนี้ก็เตรียมพร้อมทุกอย่างนะคะเหลืออยู่ เดี๋ยวจะให้ชมด้วยกันเนาะค่ะเนาะ เบิ่งไปนำกันเพื่อนๆจ้า ต้นทุเรียนเฮาใกล้แล้วจ้าใกล้แล้วใกล้มือปลูกแล้วเพื่อนๆ อันนี้เลี้ยงแดดอยู่จ้าเลี้ยงแดดให้มันแข็งแรงแดดเนาะ ไปซื้อจากเขามากับประมาณเท่าไหร่แล้ว2-3 อาทิตย์แล้วเนาะประมาณเนาะ 2-3 อาทิตย์ตอนนี้เขาก็เลี้ยงแดดอยู่จ้ะเพื่อนๆรอปลูกจ้ะเพื่อนๆจ้า ชมไปนำกันเด้อเพื่อนๆ ขอบคุณหลายๆเด้อเพื่อนๆจ้าที่ แวะมาให้กำลังใจกันเนาะจ้าเนาะขอบคุณหลายๆเด้อ ชมไปนำกันจ้ะเพื่อนๆ <laughs> ดีใจเด้อค่ะดีใจถือว่าบ่ทันได้เป็นต้นเป็นอันลงหลุมกะซามเนาะก็ยังเห็นต้นทุเรียนเฮาก็ดีใจละเพื่อนๆอันนี้อยู่หน้าบ้านเลยจ้ะ อันบริเวณหญ้าหน้าบ้านเนาะเอาวางไว้ บ่ได้เอาไปหน้าจ้าตอนนี้ก็กำลังสิขุดวางท่อจ้ะเพื่อนๆวางท่ออันน้องเขยจ้ะน้องเขยพากันวางท่อเนาะ
ไหลลงหัวแลนแล้วฮะ เหลือแต่ตัวนอกตัวนอก อืม
ขุดแนววางท่อไว้เนาะจ้ะเนาะอันระบบน้ำวางระบบน้ำจ้ะเพื่อนๆก็มีพี่ชายมีน้องเขยแล้วก็มีอัน
ไปขุดหิมะอีก <laughs> ไปตายมือเดียวแล้วหนาวมาถึงกันจับ
คนงานไปซอย 2-3 คนเนาะจ้ะเนาะ ซอยกันขุดจ้ะ อันน้องเขยเพิ่นว่าอันย้านดินมันแข็งฟ้าวขุดไว้ว่าซั่นว่า ก็เลยบอกว่าอ้าวขุดก็ขุด <laughs> ขุดดินไว้ <laughs> ขุดดินไว้พี่น้องจ๋าอันรับชมไปนำกันเพื่อนๆชมไปนำกัน แดดก็แห้งๆเนี่ยเพิ่นว่าแดดแห้งๆแต่ก็พากันเฮ็ดเนาะ เพราะว่าอันย้านดินมันแข็งว่าซั่นว่า ถ้าดินมันแข็งแล้วมันสิ ขุดยากตอนนี้ดินยังบ่ค่อยอันแข็งเต็มที่เนาะมันก็ขุดง่ายนะจ๊ะก็เลยพากันไปหาขุด <laughs> ขุดไว้ใส่ร่องน้ำจ้ะเพื่อนๆวางระบบน้ำเนาะไว้รดทุเรียน เฮ็ดไปละพี่น้องเบิ่งชมไปนำกัน เบิ่งผลงานตั้งแต่แรกจนเริ่มตั้งแต่เริ่มต้นจนเป็นหน่วยเนาะจ้ะเนาะอย่าลืมกด ติดตามแล้วกดกระดิ่งไว้เด้อเพื่อนๆเอ้ยชมไปนำกัน ให้ จนมันได้ผลเนาะจ้ะเนาะอยู่นำกันพี่น้องอย่าลืมกดกระดิ่งไว้เด้อ อยู่นำกันไปโดนๆเพื่อนๆเบิ่งนำกัน อยู่นำกันไป จนฮอดเป็นหน่วยเด้อพี่น้องเด้อตอนนี้กำลังลงอันนี้ ลงมาแล้วจะท่อ วางท่อละเพื่อนๆระบบน้ำเนาะ ที่เขาพากันเฮ็ดไว้ ระบบน้ำเราก็เรียบร้อย วางเรียบร้อยแล้วเพื่อนๆจ๋า ชมไปนำกัน <laughs> ดีใจเด้อเพื่อนๆดีใจบ่แม่นบ่ดีใจ ถึงบ่ทันได้สำเร็จปานใดก็ดีใจเนาะได้ดีใจที่ได้เริ่มต้นเฮ็ดนะเพื่อนๆวางแผนไว้เนาะ เอาไว้เวลาเรา มันหลังเกษียณเนาะเพื่อนๆเนาะชีวิตคนต่างแดนจ้ะ หลังเกษียณที่เราวางแผนไว้เนาะที่จะไปอยู่เนาะเพื่อนๆนี่ก็เป็นท่อวาง นั่นล่ะเขาก็ซอยกันเฮ็ดเนาะจ้ะเนาะสี่คนเฮ็ดนำกันจ้ะเพื่อนๆ อันนี้ก็น้องเขยจ้ะน้องเขยผู้ที่เฮ็ดให้ <laughs> น้องเขยคนที่เฮ็ด ซอยเฮ็ดอยู่ทางบ้านเนาะจ้ะเนาะอยู่เมืองไทย เพิ่นวางได้วางกันท่อน้ำสี่แถวเด้อจ้ะสี่แถว สี่แถวที่เราสิเอาไว้รดต้นทุเรียนเราเนาะค่ะเนาะอันนี้ก็สิเป็นสปริงเกอร์จ้ะเพื่อนๆสปริงเกอร์แล้วก็น้ำเราก็พร้อมแล้วจ้า น้ำเราพร้อมแล้ว จ้าจ้าน้ำเราก็พร้อมแล้วเพื่อนๆจ้า เราก็รออีกอันหนึ่งเด้อจ้ะรออีกอัน แท็งน้ำเนาะจ้ะเนาะ อิหยังก็ อันแนวสูบน้ำแหมจ้ะที่ต่อจากหาใส่สปริงเกอร์เนาะ ใส่สปริงเกอร์เราก็ รออยู่เนาะจ้ะเนาะ อันนี้ก็สปริงเกอร์เราก็เรียบร้อยวางเรียบร้อยจ้ะเพื่อนๆวางเรียบร้อยสปริงเกอร์เรา ชมไปนำกันเพื่อนๆจ้าชมไปนำกันเด้อ แฮปปี้เด้อเพื่อนๆแฮดีใจดีใจแฮปปี้หลาย <laughs> ของเราที่เรา วางแผนไว้ก็ใกล้สิสำเร็จแหน่แล้วเนาะจ้ะเนาะ เขาก็วางไว้วางท่อไว้เรียบร้อยแล้วเพื่อนๆ วางท่อไว้เรียบร้อย อันเถียงนานั่นของน้องเขาเด้อจ้ะบ่แม่นของเรา ของเราสิอยู่ขวามือฝั่งนี้จ้ะขวามือ แต่ของเฮาคือสิบ่ทันเฮ็ดดอกจ้ะเอาไว้ก่อนเนาะเอาไว้ก่อน ใกล้ๆใกล้ๆเฮาไปอยู่พู้นแหละจ้ะเฮาถึงสิเฮ็ดเนาะ ที่ดินหม้องนี้ก็ประมาณ7ไร่เนาะจ้ะเนาะเพราะว่าฝั่งซ้ายมือเฮายังมีต้นทุเรียนโอ้ยต้นอันยางอยู่จ้ะก็เลยบ่ทันได้ตัดต้นยางเนาะจ้ะเนาะ ก็รอให้ตรงนี้มัน เป็นผลหรือว่าเป็นแบบเป็นต้นขึ้นมาเป็นอันที่มันเป็นตารอดนะจ้ะก็เลยก็ สิตัดยางออกก็ จ้ะตัดยางออกแล้วเราก็สิปลูกใหม่เนาะสิปลูกอีกเทื่อหนึ่งเนาะจ้ะเนาะแต่ให้ตรงนี้มันเกิดผลก่อนเนาะจ้ะเนาะเพื่อนๆจ้า น้ำเราก็พร้อมจ้าเพื่อนๆนี่แหละ ความสุขของเราเล็กๆน้อยๆเนาะ ที่เราสิเฮ็ด เบิ่งไปนำกันเพื่อนๆจ้า ชมบรรยากาศโคกหนองนา ปลูกทุกสิ่งที่เรากินกินทุกสิ่งที่เราปลูกเนาะจ้ะเนาะ น้ำเราก็พร้อมทุกอย่างโอ้ยดีใจพี่น้องจ้าดีใจหลาย จากที่เราเพิ่ง เริ่มต้นน้อยๆใกล้สิสำเร็จแล้วเนาะจ้ะเนาะ เหลือแค่รอไอ้ปั๊มน้ำเนาะจ้ะเนาะ ปั๊มน้ำที่ว่าสิดูดเป็นสปริงเกอร์มาหดต้นไม้เนาะจ้ะเนาะ รออันนี้อย่างเดียว พอดีจ้ะเพื่อนๆจ้าน้องเคยว่าสิไปซื้อพอดีเพิ่นมาเฮ็ดตรงนี้เพิ่นก็บ่สบายเนาะก็เลยบ่ได้ไปซื้อเพื่อนๆจ้าก็เลยต้องรออีกคลิปเด้อจ้ะเพื่อนๆรอมารับชมนำกันเด้อเพื่อนๆจะสปริงเกอร์จะขึ้นน้ำจะไหลเนาะจ้ะเนาะเดี๋ยวเรามาชมนำกันอีกรอบหนึ่งเด้อจ้ะเด้อเพื่อนๆจ้า ตอนนี้ก็ชมไปอันวางท่อไปก่อนจ้ะเพื่อนๆ <laughs> คลิปหน้าเดี๋ยวเราจะมีการ ให้เบิ่งอันท่อไอ้เครื่องดูดน้ำเนาะจ้ะเนาะเครื่องดูดน้ำอันไปสปริงเกอร์แล้วก็ การปลูกทุเรียนเนาะจ้ะเนาะเราสิเริ่มต้น ให้มาชมนำกันเด้อเพื่อนน้องมาจ้าอย่าลืมว่ากดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งไว้เด้อจ้าเด้อจะได้บ่พลาดอันต่อไปเนาะจ้ะเนาะสิได้บ่พลาดอันต่อไปเพื่อนๆจ้าเฮามาชมนำกันเด้อ อย่าลืมเพื่อนๆ อยากให้เบิ่งนำนะเพื่อนๆจ้า <laughs> อยากมา ชื่นชมนำกันเนาะจ้ะเนาะมาชมนำกันมาดีใจนำกัน เพราะว่า คนไกลบ้านเนาะค่ะเนาะคนไกลบ้าน จากเฮาบ่มีหยังเนาะเฮาก็หาเงินเก็บเงินไปให้คนทางบ้านเฮาเฮ็ดให้เนาะจ้ะเนาะ เพราะว่าเฮาบ่แม่นคนรวยเนาะจ้ะเนาะพ่อแม่เฮาบ่มีเฮาก็ต้องสร้างเองหาเองเฮ็ดเองเนาะจ้ะเนาะ นี่แหละ ความฝันของเฮาเนาะจ้ะเนาะเพื่อนๆมาชมนำกันมาม่วนนำกัน มาแฮปปี้นำกันเพื่อนๆจ้า โอเคเนาะเพื่อนๆเดี๋ยวเฮาก็ คอยมาชมตอนที่เฮามีน้ำไอ้สปริงเกอร์แล้วเฮาก็สิปลูกต้นทุเรียนเลยจ้ะเพราะว่าทุกอย่างเฮาก็พร้อมแล้วเหลืออยู่อย่างเดียวค่ะเหลืออยู่อันเครื่องดูดน้ำเนาะจ้ะเนาะเครื่องส่งน้ำที่สิไปสปริงเกอร์จ้าเพื่อนๆจ้า เฮาก็ลงไปหน่อยนึงแล้วล่ะจ้าเพิ่นเฮ็ดฐานที่เอาไว้ส่งสปริงเกอร์แล้วเนาะอันที่วาง อันสูบน้ำเนาะจ้ะเนาะพอดีเพิ่นบ่มาเพิ่นบ่สบายเพิ่นก็เลยบ่ได้ไปซื้อเดี๋ยวเราจะมาชมต่อนำกันเด้อเพื่อนๆจ้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้เด้อจ้าสวัสดีค่ะเพื่อนๆขอบคุณมากๆนะคะที่รับชมขอบคุณค่ะบาย